สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุนครับผม ผมพาไปเบิ่งหยังเนาะพี่น้อง ไปไปถ่ายเขาให้เบิ่ง เราอยู่หม้อง น้ำบาดาลพุ่นล่ะ ให้กินน้ำเพิ่นก็บ่กินเด้อ นอนล่ะงัวก็ได้ แต่ แต่แปดโมงเช้าครับผม มื้อนี้ บ่ค่อยมีแดดพี่น้อง แดดบ่แดดบ่แรง มันก็น้ำก็บ่ค่อยไหล แดดแรงปานใด งัว งัวแม่นี่แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนทับเอาตัวผู้มาทับครับผมตัวนี้ ทับได้สี่เดือน สี่เดือนก็เป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งครับผม นี่ก็เลยให้เขามา ผสม ผสมเชื้อให้ อันนี้ผสมเชื้อได้ห้าเดือนแล้ว แต่มันติด ตั้งแต่เอาตัวผู้มาทับนี่ ตอนนี้คลอดลูกแล้วครับผม เพราะว่างัวงัวมันก็ท้องประมาณเก้าเดือน ท้องเก้าเดือนทำคนพี่น้อง ตอนอันตอนผสมเชื้อนี่ผม ผมตัดคลิปสั้นลงครับผมเฮ็ดคลิปช็อตลง เฮ็ดลงแล้วเล่นบ่ได้พี่น้องบ่มีเสียง YouTube เขาใส่อันนั้นอิหยังใส่เอิ้นอิหยัง แต่ว่าถ้าเราไปเบิ่งจั่งซี้ก็ ไปเบิ่งมันก็บ่บ่เล่นบ่มีเสียง ผมก็เลยลบออก เบิ่งน้ำพี่น้อง แดด แดดบ่ทันร้อนครับผม ฟ้ามันก็โล่งอยู่ น้ำก็ไหลส่ำนี้ล่ะ แดด ร้อนๆจักหน่อยก็ ไหลแรงอยู่ โอ้ต่อไปไว้ทางเนาะพี่น้องเนาะเหมาะพอดีเลย ต่อไปไว้ทางไปเล่น ไปเล่นน้ำสงกรานต์ นี่เบิ่งเขา เขาหน้าดันครับผม กล้าเพิ่นดันมาพุ่น แล้วข้าวมันก็ขึ้น งามอยู่ แต่ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ให้เอาไว้ ตอนแรกว่าสิเอาไว้ท่าเบิ่งว่า ว่ามันสิออกรวงใหญ่บ่ รวงออกรวงงามบ่ มื้อวานนี้เพิ่นเพิ่นบอกว่า บ่ต้องเอาไว้ดอก เขาถือผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเขาถือ เพราะว่ามันบ่แม่นข้าวเราหว่าน ข้าวมันคล้ายๆว่าข้าวมันขึ้นเอง แต่ว่างามอยู่พี่น้อง ยาม ช่วงสายๆจักหน่อยผมปล่อยงัวมานี่ โอ้ย แลมโบ้เล่นจัดการแถวนี้ มีแต่ฮอยงัว แลมโบ้มักคัก ลงมาแต่นี่ ลงมากินแถวนี้จนเบิด ถ้าเพิ่นบ่เอาก็ ปล่อยให้งัวกินครับผม งามอยู่พี่น้อง ขอบคุณงามนี่งามอยู่ ว่ามันสิมีปัญหาอยู่บ่เนาะ ฮอดเวลาเราก็เอาปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยมาหว่าน ให้มันออกรวง มันก็สิดีกว่าเราปล่อยทิ้ง แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เพิ่นว่ามันบ่ดี จักบ่ดีแนวใดล่ะพี่น้องผมก็บ่รู้คือกัน โอ้ยร้อนร้อนเนาะ น้ำเย็นดีเลยพี่น้อง อากาศร้อนร้อนมาอาบ แต่ก็บ่ค่อยกล้าอาบปานใดดอก ร้อนแล้วมาเจอเย็นย้านบ่สบาย ย้านเป็นไข้ แต่สิให้ดีก็ต่อไปพู้นแหล้ว ต่อไปทางพู้นพี่น้อง ต่อไปทางก็เล่นสงกรานต์ เล่นสงกรานต์อยู่ไร่อยู่นา สิมีรถแล่นผ่านบ่บุ เนาะเว้านัวหัวม่วนพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ก็ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ